สวัสดีครับ อยู่กับผมนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand Channel นะครับ ช่อง YouTube ดีๆ ของแรงงานไทยภาคการเกษตรครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับ มาดูการเก็บสตรอเบอรี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการเก็บสตรอเบอรี่การปลูกสตรอเบอรี่นะครับ เขาทำกันอย่างไรนะครับ มีเทคนิคแบบไหนนะครับ ทำให้ลูกโตนะครับ แล้วก็ลูกดกนะครับ ผมมาเลยครับมาดูครับว่าเทคนิคการเก็บสตรอเบอรี่นะครับ เก็บยังไงครับผม นี่นะครับ เราก็จะเอาลูกที่สีแดงนะครับ นี่คือเน่านะครับ เกิดเป็นเชื้อรานะครับ เพราะว่า เรา มาเก็บไม่ทันนะครับ เพราะว่า <coughs> ก่อนอื่นนะครับ คือจะมี6แถวนะครับ1แถวก็จะเก็บ1วันนะครับ กว่าจะมาถึงแถวแรกนะครับ ก็จะใช้เวลา1อาทิตย์นะครับ ผม ก็เลยทำให้ลูกที่เราเหลือไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แก่นะครับ แก่จนแก่จัดนะครับทำให้เน่านะครับ ผมเป็นเชื้อราได้นะครับ นี่ครับการเก็บนะครับ การเก็บคือ ดูว่า ลูกสตรอเบอรี่แดงพอหรือยังนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับ ตรงก้นแดงแล้วนี่ก็เก็บได้นะครับ ผม นี่ครับ แบบนี้ครับแดงๆนี้ครับ เก็บได้นะครับ ก็จะมีลูกเสียลูกเน่าเยอะนะครับ เราก็เก็บไปครับ เก็บออกนะครับ ก็หาครับเพราะว่าอยู่ใต้ใบนะครับ แบบนี้ก็เน่าครับ เพราะว่าเก็บไม่ทันนะครับ หมดอายุแล้วนะครับ เราก็ต้อง นี่ครับ เอามือ ล้วงหานะครับ นี่แบบนี้ได้นะครับ เก็บได้ครับ เวลาเก็บนะครับ เราใช้2นิ้วนะครับ ประคองครับ แล้วก็นิ้วอีก นิ้วโป้งนะครับ จับตัวนี้ครับ แล้วก็หักเลยนะครับแบบนี้นะดังเปาะเลยนะครับ ลักษณะการเก็บนะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูการเก็บไปก่อนนะครับ เทคนิคการเก็บนะครับ นี่ครับ เก็บเร็วๆนะครับ วันนี้ก็ นายจ้างให้เก็บ ทั้งหมด8ถาดนะครับ เก็บแล้วก็แพ็คด้วยนะครับ แพ็คเป็นครึ่งกิโลครับ ครึ่งกิโลก็500กรัมนะครับ นี่ครับแดงๆอันนี้ได้หมดเลยครับ แต่ว่าเน่านะครับ เพราะว่าเราเก็บไม่ทันนะครับ ฝนตกนะครับฝนตกก็กลายเป็นว่า ทำให้ลูกเน่าได้นะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นเชื้อรานะครับ เราก็เลือกเอาครับ นี่ครับ เก็บได้ครับ เน่าเยอะครับ พี่น้องสังเกตไหมครับว่าทำไมสตรอเบอรี่ถึงดกครับ โดยที่เขา ใช้ปุ๋ยน้ำนะครับ สูตร 20-20 นะครับ เป็นปุ๋ย ผสมน้ำแล้วก็ วิ่งมาตามสายยางนะครับ สายน้ำนะครับ เป็นสายน้ำหยดนะครับ ไม่มีการใช้ สารเคมีใดๆนะครับ มีแค่ปุ๋ยน้ำนะครับ แล้วก็จะมีธาตุ เหล็กเสริมนะครับ นี่ครับก็จะแดงแบบนี้เลยนะครับ การปลูกนะครับก็ระยะประมาณ 30 เซนนะครับ ระยะหลุมนะครับผม 1 หลุมก็จะปลูกประมาณ 1 เบี้ย นะครับ 1 ต้นนะครับ แต่สามารถเก็บได้นานนะนี่เก็บมา 2 จะ 3 เดือนแล้วนะครับ เก็บมาหลายรุ่นแล้ว หนึ่งต้นก็สามารถแตกยอดมา 3-4 ยอดนะครับ แล้วก็เก็บลูกแดงๆนะครับ แบบนี้ครับแดงอันนี้ครับ ก็จะมีลูกสวยลูกไม่สวยนะครับว่าแถวแรกนี่มันจะโดนน้ำเยอะนะครับ เวลาฝนตกมาก็จะโดนน้ำนะครับเป็นดินเปียกๆแบบนี้ครับ ลูกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแถวแรก แล้วก็เน่าเยอะนะครับ <coughs> ที่นี่ระยะการปลูกก็อยู่ประมาณหลุมต่อหลุมก็30 เซนนะครับ1แถว1แปลงนะครับนี่ครับ1แปลงก็6แถวนะครับผมโดยการปลูกแบบสลับฟันปลานะครับ เพื่อให้ ต้นไม่ชิดกันมากครับ ปลูกแค่1คำนี่ก็ ทำเงินได้เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องทำเยอะนะครับ แบบนี้ได้เงินเยอะครับ ทำเฉพาะ ไม่ได้ทำใหญ่นะครับถ้าแปลงใหญ่ๆเขาก็ได้เงิน คิดเป็นวันหนึ่งก็ได้หลายหมื่นไทยนะครับเขาไปขายนะครับ ของผมนี่วันหนึ่งก็อยู่ประมาณ 3-4 พันไทยนะครับ แต่ถ้าวันศุกร์นี่เก็บเยอะนี่ก็ <coughs> เถ้าแก่ขายได้หมดเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณ 3,000 เช็คนะครับต่อวันครับ แค่คำเดียวนะครับไม่ได้เยอะนะ แล้วก็ วิธีการปลูกนะครับ ที่นี่เขาจะ มีการบ่มดินก่อนนะครับ เพื่อให้เชื้อราเพื่อให้แบคทีเรียที่อยู่ในดินนะครับ ตายนะครับ โดยการเอาผ้ายางนะครับ มาคลุม ผ้ายางนี้มาคลุมทั้งแปลงเลยนะครับ โดยการตีแปลงขึ้นก่อนนะครับ เอารถไถมาตีแปลง ตีแปลงเสร็จ เอาผ้ายางผืนใหญ่เลยนะครับ มาคลุมผืนเดียวนะครับ คลุมเสร็จแล้วก็เอาดินกลบนะครับ แล้วก็เหลือช่องไว้เพื่อใส่ แก๊สนะครับ เขาจะบ่มแก๊สนะครับ เพื่อให้พวก เชื้อราเพื่อให้ศัตรูพืชนะครับ ตายทั้งหมดเลยนะครับ บ่มไว้ประมาณ1 เดือนนะครับ เดินผ่านนี่กลิ่นแก๊สนี่ เข้าจมูกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอบ่มแก๊สเสร็จ ได้เวลาเขาก็จะเปิดผ้าออกนะครับ ผ้ายางนะครับ เปิดผ้าออกแล้วก็ จะทำการ เอาผ้ายางนี่นะครับมาปูครับ นี่ครับ แต่ก่อนที่จะปูผ้ายางแต่ละแปลงครับ เขาก็จะลงเบี้ยก่อนนะครับ โดยการเพาะเบี้ยก่อนนะครับ เอาเบี้ยมาลงให้เบี้ยติดก่อนครับ เบี้ยติดได้ประมาณ 3-4 ใบเขาก็จะเริ่ม เอาผ้ามาคลุมนะครับ เพราะว่าพอเบี้ยติดแล้วนี่ ก็จะเอาผ้ายางนี่นะครับ สีนี้นะครับ มาคลุมครับ คลุมเสร็จแล้วก็เจาะรูนะครับ เพราะว่าผ้ายางไม่มีรูมานะครับ เราต้องเจาะรูเอง โดยการ ดูตามยอดนะครับ เวลาเราคลุมผ้าแล้วยอด ของต้นสตรอเบอรี่ก็จะโผล่แทง ผ้ายางขึ้นมานะครับ เราก็ต้องเจาะให้ พอดีนะครับ กับต้นนะครับ แบบนี้ครับสวยงามครับ นี่ลูกแดงวันนี้นะครับ ใหญ่ๆครับ ลูกเล็กก็เยอะนะครับ วิธีนี้นำไปปลูกที่บ้านเราได้เลยนะครับ แต่ว่าสตรอเบอรี่นี่ห้ามใช้ สปริงเกอร์นะครับ ให้ใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ เพราะใช้สปริงเกอร์เราจะทำให้ลูกเน่านะครับ เมื่อโดนน้ำนะครับ เขาเกบอกว่าใช้สปริงเกอร์ไม่ได้นะครับ ดูเป็นเทคนิคครับว่า เขาทำกันอย่างไรนะครับ แล้วก็วิธีการใส่ปุ๋ยก็ใส่แบบน้ำนะครับ ใส่มาตามสายยางเลยนะครับ ก็จะมีถังใส่ปุ๋ยต่างหากนะครับ ตั้งแต่ผมทำมาก็เพิ่งก็ใส่ปุ๋ยผสม ปุ๋ยไปแค่ถังเดียวนะครับ ปุ๋ยสูตร20 20 25 กิโลนะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกเลยโซเดียมหรือเปล่า จะมีโซเดียมนะครับ นี่ครับเต็มถาดแล้วครับ
ครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand Channel นะครับผมช่อง YouTube ดีๆของแรงงานไทยภาคการเกษตรครับ มีอะไรดีๆ ก็จะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ฟังกันนะครับผม